โอ้ถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ทำ ก็จะหาคนอื่นมาทำแทนแปลว่าอะไร
คือเข้าไปทำก็ย้ายก็อยากก็ออกไป
เพราะฉะนั้นตำรวจกับฝ่ายปกครองร่วมมือกันและใน list ที่พูดว่าจะใน list เนี่ยจะลดต้องลดลง 5% 25% 50% เดือนหนึ่ง25อีกเดือน50อีกเดือนหนึ่งต้องครบ
ครับ
มันก็ปรากฏว่าปกครองทำหนังสือ แจ้งคนที่อยู่ใน list
อืม
ให้มารายงานตัวคุณจำได้ไหมสมัยหนึ่งที่ราชบุรี
ครับ
ปลัดอำเภอทำหนังสือแจ้งไปว่าหรือในอำเภอผมจำไม่ได้ชัดๆแจ้งไปยังคนที่อยู่ใน list บัญชีดำ ให้มารายงานตัว และตอนท้ายลงว่า ถ้าไม่มาจะไม่รับรองความปลอดภัย
ขู่กันขนาดนั้นเลย
นี่หนังสือราชการนะตอนนั้นสื่อมวลชนลงกันเยอะแยะหมดเลย
ครับ ครับ
และคนที่เรียกมาแล้วเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยพอเรียกมารายงานตัวกลับบ้านไม่ถึงบ้าน
ทั้งที่บางคนอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย
ถึงแม้ว่าเกี่ยวข้องยาเสพติด
ครับ
ตำรวจมีสิทธิ์ไหมครับ
ไม่มีกระบวนการยุติธรรมเรามีตั้งแต่ ชั้น อัยการชั้นศาลไปถึงชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา
แต่นี่เป็นตำรวจเป็นคนจับกลุ่ม เป็นศาลเองพิพากษา และเป็นฆาตกรคือเป็น
วิสามัญ
วิสามัญมันต้องต่อสู้ แต่บางทีก็กลายเป็นเพชฌฆาตเองด้วยเรียบร้อย
ครับ
ตกลงตำรวจทำหน้าที่อย่างนี้ไปในสมัยนั้นจนกระทั่ง มีสถิติออกมาว่า
ครับ
เสียชีวิตไปทั้งหมด 2,873 คน
มันจะตายอะไรกันเยอะขนาดนั้นอาจารย์2,800 กว่าคน
หลังจากทักษิณ ถูกยึดอำนาจไปเรียบร้อย ก็มีคณะกรรมการอิสระขึ้นมาตรวจสอบ
ครับ
ชื่อยาวๆว่า ศึกษาวิเคราะห์กำหนดนโยบายยาเสพติดให้โทษและการนำนโยบายไปปฏิบัติจนเกิดความเสียหายต่อชีวิตร่างกายชื่อเสียงและทรัพย์สินประชาชน ตัวย่อคือคตน.
ครับ
ในสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นองคมนตรี
ครับ
ได้ สรุปออกมาว่ามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น 2,604 คดี
ครับ
มีผู้เสียชีวิต 2,873 คน
ครับ
และเป็นฆาตกรรมที่ ผู้ตายไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย 834 คดี เสียชีวิต 873 คน เป็นคดีฆาตกรรมที่ไม่ทราบสาเหตุการตายอีก เสียชีวิตไปอีก 571 ผมเนี่ย ได้ ออกไปสอบเรื่องนี้ เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นประธานกรรมาธิการ และได้เดินทางไปที่เชียงราย ไปกับพลตำรวจเอกประทินสันติประภพที่เป็นกรรมาธิการด้วยกัน
ครับ
ไกรศักดิ์ชุนวัน ไปกับคุณหมอนิรันดร์ พิทักษ์วัชระที่ตอนหลังก็ไปเป็นกรรมการสิทธิ์
ครับ ครับ
ปรากฏว่า ไปถึงที่เชียงรายไปพบผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้มาหา บอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในบัญชีดำเขาไม่ได้ค้ายาเสพติดเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยไม่ได้เสพไม่เคยค้าเลยแต่มันไปอยู่ในบัญชีได้ยังไงมีใครไม่รู้ไปหย่อนบัตรชื่อเขา
ครับ อืม
เขาเป็นแม่ค้าเขาไปทำธุรกิจ
ครับ
ผมก็เลยบอกโอ้วันนั้นพอดีเลยจะพบกับผู้ว่า ประชุมร่วมผู้ว่ากับผู้การ ก็เข้าไปในห้องประชุมก็ปรากฏว่าก็มีตำรวจเยอะแยะหมดแล้วก็มีทางอำเภอทางจังหวัดแล้วก็มีผู้ว่าแล้วก็มีผู้การ ผมก็เอาผู้หญิงคนนี้เข้าไปแล้วก็ถามว่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อนี้อยู่ในลิสต์ใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ ได้ตรวจสอบแล้วหรือยังว่าผู้หญิงคนนี้เกี่ยวพันกับยาเสพติดในลักษณะใดผมเป็นประธานกรรมาธิการก็ซัก
ครับ
เขาตอบว่าตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเกี่ยวพันกับยาเสพติด
อ่ะแล้วทำไมไม่ออกจาก list ล่ะ
คุณถามเหมือนผมเลย เขาก็ตอบว่า ก็พวกเราก็พยายามแล้วครับ ส่งเข้าไปยังส่วนกลางที่มหาดไทย ได้รับคำตอบกลับมาว่ายังไม่มีนโยบายในขณะนี้ให้เอาออกจากลิสต์เว้นแต่3กรณีเท่านั้น
อืม บ้าคือตาย วิสามัญหรือติดคุกแล้วคนที่มันไม่เกี่ยวข้องมันจะไปตายทำไม
เขาก็บอกว่ายังไม่ทำอะไรไงเพราะยังก็ยังไม่ตายไงแล้วก็เลยอยู่ในลิสต์ไว้ ผู้หญิงก็ร้องไห้หนักเลยบอกและเขาจะทำมาค้าขาย
เออ
เขาจะทำธุรกิจติดต่อกับใครใครเขาก็บอกว่าไอ้นี่มันพวกอยู่ในบัญชีดำติดยาเสพติด จะไปกู้หนี้ยืมสินจะไปทำสัญญากับใครใครเขาก็ไม่เชื่อถือ ร้องไห้จริงๆเลย เราก็ไม่รู้จะทำไง
เห็นใจเลยนะอาจารย์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย คือต้องบอกทีว่า คดียาเสพติดเนี่ยมันถูกมาใช้เป็นเครื่องมือในหลายๆเรื่องด้วยซ้ำไป คนบางคนไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยเป็นชื่อเสียกลายเป็นฉายายุดตู้เย็นมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ <laughs> ตายายสองคนอายุ70กับ60กว่า
ครับ
อยู่ที่อยุธยา
ครับ
บ้านช่องใหญ่โตพอสมควรปรากฏว่าลูกเนี่ยถูกจับด้วยคดีอย่างอื่นและได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ครับ ครับ
กำลังจะกลับ แต่แล้วเนี่ยก็เกิด ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านเพราะว่าคิดว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติด
คิดว่าเพียงแค่คิดว่านะอาจารย์
ตากับยายอยู่กันสองคน
ครับ
ก็คิดว่า มีโจรจะมาปล้น
ครับ
ก็เลยยิงสวนไปทีหนึ่งเพราะตำรวจที่แรกบอกยิงขู่
เออ
อันนี้ก็เลยยิงสวนพอยิงสวน
มันเริ่มต้นยิงขู่เลยเหรออาจารย์
และเขาก็เลยเอาตำรวจก็เลยซัดหากระสุนเข้าไปตากับยายก็ไปแอบอยู่หลังตู้เย็น
อืมจนตู้เย็นเนี่ยพรุนไปหมดจนจำภาพนั้นได้
ก็ ตู้เย็นพรุนเลย และในที่สุดก็รอดตายได้เพราะตู้เย็น
ครับ
แล้วก็เอาไปฟ้องศาลในที่สุด
ครับ
ตอนหลังเนี่ยคุณยงยุทธก็ซื้อตู้เย็นมาเปลี่ยนให้
บ้าซื้อตู้เย็นมาเปลี่ยนให้เนี่ยนะ
อ้าวก็ทำเขาเสียหายอ่ะ
ครับ
แล้ว แล้วในที่สุดพอขึ้นศาล ก็ปรากฏว่าตากับยายไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย ลูกที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษก่อนที่จะออกมาเนี่ย ก็จะดูประวัติก็ปรากฏว่าแพทย์ได้ไปตรวจในร่างกายเนี่ยไปพบว่ามีสารเสพติดอยู่ตัวหนึ่งชื่ออะไรไม่ต้องค้นนะ
ครับ
แล้วปรากฏว่า พอเป็นเช่นนั้นก็เลยสันนิษฐานว่าโอ้บ้านนี้ใช่เลย
บ้าเออ
ก็เลยบุกเข้าไป
ครับ
แล้วพอขึ้นศาลตำรวจก็ไปสารภาพกับศาล ว่าเป็นความ บกพร่องเพราะตกคำว่าไม่ไปตัวหนึ่ง ไม่พบสารนี้ในร่างกาย
เอ้า ทำเอาตายายคู่นี้เกือบจะตายเนี่ยนะ
นั่นแหละครับ
คือถ้าไม่มีตู้เย็นมาเป็นเกราะกำบังเนี่ยตายายคู่นี้ตายไปแล้ว
อันนี้ยังโชคดี
ครับ
ไอ้ที่ตายไปเลยเนี่ยก็คือที่คอนบุรี
อืม ครับ
อาจารย์ไกรศักดิ์เป็นสวจากโคราช และคอนบุรีนี่เป็นอำเภออยู่ในจังหวัดโคราชมีคนสองคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็กลัวว่าโจรมันจะปล้น
อืม
กลัวว่าญาติพี่น้องหรือคนในแถบนั้นจะมาขอตังค์
อืม
ก็ปิดเงียบแต่ว่าชีวิตก็ร่ำรวยขึ้น ซื้อของมีค่าเพิ่มมากขึ้นซื้อรถซื้ออะไรต่ออะไรมากขึ้นก็เป็นที่เพ่งเล็ง ว่าสองคนนี้
เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็มีคนไปหย่อนว่าสองคนนี้เนี่ย พัวพันกับยาเสพติด ปรากฏว่าสองคนนี้ถูกยึดทรัพย์
อืม
เรียบร้อย และในที่สุดสองคนนี้ก็เสียชีวิตด้วยอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันเนี่ยเป็นคนมาเล่าให้ผมฟัง ว่าโอ้เคสที่บ้านเขาเนี่ยอันนี้มันเหลือร้ายจริงๆเขารับไม่ได้
อืม
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่แม่สอด คุณปิยวัฒน์กิ่งเกตเป็น DSI ที่เป็นคนดูคดีพวกนี้
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยตำรวจเป็นผู้ปฏิบัติ กับทางปกครองเพราะฉะนั้น DSI จึงรับเป็นคดีพิเศษที่จะติดตามเรื่องพวกนี้ เพราะในสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์ DSI ก็สาวเรื่องนี้ดู ปรากฏว่ามี นักธุรกิจจากแม่สอด แกเก็บหอมรอมริบและแกก็ทำธุรกิจในเรื่องของการขนส่ง
อืม
มีรถบรรทุก
ครับ
และแกก็ไปกู้ยืมเงินธนาคารมา28ล้านมั้ง แล้วก็มาเพิ่มรถบรรทุก ก็ปรากฏว่าไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับตำรวจด้วย แกก็เลยกลายเป็นผู้ค้ายาเสพติด
ทำธุรกิจในเรื่องของการขนส่งสินค้าเนี่ยแล้วเขาก็เก็บหอมรอมริบในการซื้อรถเพิ่มขึ้นมาทีละคันทีละคันอะไรเนี่ยในที่สุดก็ไปกู้ธนาคารมีหลักฐานการกู้ยืม28ล้านผมตรวจสอบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสตส.อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแล้วก็ปปส.รวมทั้งกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยก็ไม่พบข้อมูล พวกนี้มีประวัติเข้าไปเกี่ยวข้องยาเสพติดเลยมันมีการขัดแย้งกันในเรื่องของการขัดแย้งกับทางเจ้าที่ตำรวจที่ไป กลั่นแกล้งจับกลุ่มรถของเขาในกรุงเทพเนี่ยนะครับที่ว่ามีควันดำ แต่บังเอิญเนี่ยรถมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ นะครับเพราะฉะนั้น การตรวจพบควันดำนี่ยากก็มีการจับรถบรรทุกของคุณพงเทพอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักเกินทางคนขับที่ถูกจับในเขตพื้นที่ของสภ.แม่ท้อเนี่ยก็โทรมาบอกคุณพงเทพว่าตอนนี้รถถูกจับให้เข้าไปเคลียร์หน่อย แกก็ไปตอนนี้พอแกไปเนี่ยตัวภรรยาก็ด้วยความเป็นห่วงเพราะรู้ในเรื่องของการถูกขู่ถูกอะไรตั้งแต่มีเรื่องกันมาแล้วเนี่ย ก็ไปด้วยไปทั้งรองเท้าแตะทั้งชุดนอนเนี่ย ก็ตามไปก็พอไปถึงสภ.แม่ท้อก็ไปคุยตกลงกันแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหานี้ได้ แกก็เดินทางกลับมาแล้วก็บอกคนขับบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ ก็เดินทางกลับไปพอผ่านด่านห้วยยะอุมาได้ประมาณสัก3 กิโลเมตรเนี่ยก็มีรถปิกอัพเนี่ยไล่ยิงมาแต่คุณพงเทพเองเขามีความชำนาญในพื้นที่ตรงนั้นมากเขาก็สามารถขับหลบหลีกได้ แต่ในที่สุดพอไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็มีการซุ่มยิงจากข้างทาง ทำให้ยางระเบิดรถ ก็เสียหลักตกข้างทางไปจากนั้นก็ระดมยิงด้วย M16 ลูกซอง 9 มม 11 มม รวม 50 นัดเสียชีวิตนะครับแล้วก็นำไปสู่การพบยาเสพติดตรงนี้ขึ้นมา เราก็เอาคดีนี้เข้ามาทำก็ตรวจสอบสืบสวนอะไรไปทั้งหมดแล้วเนี่ยในภาพสุดท้ายนี่เราสามารถพิสูจน์ได้ว่า ทั้งสองคน ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ในที่สุดถูกยึดทรัพย์ และในที่สุดเสียชีวิต โดยที่เบาะข้างหลังมียาเสพติดอยู่7เม็ดเรื่องนี้ DSI จับเป็นคดี ก็พบว่า ยาเสพติดนั้นมันมาทีหลัง เมื่อ
คือยัดยาให้
ก็ยัดยานั่นแหละครับ
ครับ
ผมเนี่ยไปสัมภาษณ์เรื่องนี้กับคุณปิยวัฒน์กิ่งเกต และพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรแล้วก็จะมีคนคือพลตำรวจเอกวันชัยศรีนวลนัทตอนนั้นเป็นกรรมการสิทธิ์และมีเจ้าทุกข์มานั่งอยู่ด้วย
ครับ
ผมถามคุณนะครับว่านี่คือประสบการณ์ที่ผมพบว่าการที่ประกาศสงครามยาเสพติดใช้ความรุนแรงแก้ไขปัญหาแบบนี้เนี่ย จนกระทั่งมีคนตายไป 2,000 กว่าศพเกือบ 3,000 ศพ